นำกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งคุณลุงเพิ่นประกอบ อันนี้กับตัวน้อยนะคะมาช่วยนะคะนี่ มาช่วยวุ่นวายค่ะบ่แม่นมาช่วยมาซ่อยเฮ็ดดอกค่ะพี่น้องมาซ่อยวุ่นวาย ที่ตัวน้อยก็มาช่วยเด้อนี่ วนแต่อยากกลับแล้วค่ะพี่น้อง ตื่นเสียงรถ โอ้ใส่เป็นตาดำพุ่นยาดคอย มาเบิ่งวิธี เพิ่นจะต่อ ปั๊มค่ะ ต่อปั๊ม มาเบิ่งนำกันเด้อ ปั๊มนี่มันประมาณกี่วัตต์กี่โวลต์นี่
ห้า
ฮะ
1,500 วัตต์
1,500 วัตต์ราคา เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
7,500
ราคา
7,500 บาท
เออ7,500 บาท ได้อย่างแน่ได้ตัวนี้ด้วยเบาะนี้ตัวนี้เขาเอิ้นอหย่างนี่ นี่นี่นี่
ชุดควบคุม
ชุดควบคุมเนาะได้ตัวนี้พร้อมมันบอกว่าแบบไหน อ้าไปกัด แม่จะถ่ายคลิปนี่เห็นไหม นี่ค่ะพี่น้องชุดควบคุมแล้วก็มีสายไฟนะพี่น้องเนี่ย มีสายไฟแล้วก็แผงนี่ตกแผงละกี่บาท
2,500
2,500นะคะนี่สามแผง
600 วัตต์
600แผงละ600วัตต์นะพี่น้องนี่ มาเบิ่งนำกัน2,500ก็5,000 6,000 7,000 7,500นะคะนี่ ถ้าของเขาหมดช่างของเขาก็มาต่อให้นี่ค่ะ หลัก20,000กว่าแล้วเนาะพี่เนาะ30,000พอแล้วเลยแต่เขาสิว่าเอาแล้วเนาะ นี่เขาไปเฮาอันนั้นเอง มันก็เลย บ่แพงปานใด ทำเอง นะตัวช่วย ช่วย <laughs> ช่วย <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งวิธี เพิ่นจะเอาลงนะคะ พี่น้องจะเอาลงใส่บ่อ อันนี้คือบ่อของแม่เพียวด้วยนี่ นี่บ่อนะคะนี่ มาเบิ่งวิธีเพิ่นจะเอาลง เพิ่นจะเอาลงแบบไหน วิธีสอด เอาลงคนเดียวได้เด้เนาะไม่ต้องใช้คนเยอะเนาะเราหย่อนได้ ที่สอดวิธีทำ ที่เขา เอาเชือกร้อยนี่เพราะว่ากันไม่ให้มันหลุดเลยเนาะพี่เนาะ กันไม่ให้มันหลุดค่ะพี่น้อง 7,500นะคะ ราคาปั๊ม7,500นี่ ได้อีตัวแผงควบคุมด้วยนะคะ พี่น้องเนี่ย ได้แบบใหม่ค่ะ เป็นมินิ ยี่ห้ออย่างฮะยี่ห้อมันนี่เด้อเคนโตบ่ เป็นมินินะคะนี่มีอีตัวคัดเอาท์เนี่ย ดึงขึ้นดึงลง นี่นะคะตัวควบคุมจะได้แผงตัวนี้ ไม่ได้ต่อตรงค่ะพี่น้องเราก็ทำเองเนาะมันประหยัดเนาะทำเองเลย แผง สามแผง ในงบราคาหมื่นถือเงิน 15,000เอา15,000ด้วย ประมาณ 15,000นี่แหละค่ะ ทั้งสายฟงสายไฟ สายไฟก็เม็ดละ30 บาทหรือ40 บาทเนาะพี่เนาะไอตัวนี้เนาะ30เราก็ซื้อมาประมาณเกือบพันค่ะ เกือบพันบาทนะคะในสายไฟนี่ตัวนี้นะ เม็ดละ30มาทำเอา เนี่ยจีจีช่วยทำแล้วค่ะนะ เป็นมาเบิกนำกันค่ะพี่น้องเฮ็ดจังได ขี้มุกขี้ตาคือซ้ำสะแต่ลูก เฮ้ ฮ้อนเนาะ มันฮ้อนขนาดเลย ขนาดว่าตอนลงให้กินน้ำแล้วได้นี่ มันกลางแจ้งค่ะพี่น้องก็เลยฮ้อน เพิ่นร้อน ลิ้นห้อยเลย กำลังบ่อค่ะดูบ่อนะคะพี่น้อง เตรียมยกลงบ่อแล้ว ดูตอนหย่อนลงว่าเป็นแนวใด อย่าตากแดดแล้วมันห่อนละไปอยู่ร่มละ ลิ้นลากเลยฮัน ไปอยู่ร่มไปไปไปแม่ยังไม่ทันได้กลับ อยู่ร่มหั่นแหละ วนแต่อยากกลับบ้านค่ะพี่น้องเอ้ยไม่ได้อยู่นานกะว่าจะให้เฝ้าพนักงานแสงอาทิตย์กะ สงสัยไม่ได้เฝ้าดอกเบิ่งทรงนะ เพิ่นฮ้อน ลิ้นลากเลย ลิ้นห้อยเลย บ่อในกี่นิ้วพี่
อันนี้
5 นิ้ว บ่อ5 นิ้ว เจาะประมาณสมัยนั้นจักพันเหรอ
5,000
บ่อละ5,000สมัยโอ้หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย5 6 7 ปีแล้วมั้ง บ่อ5 นิ้วเขาต้องใส่ท่อกับจักนิ้วมันน่ะลงแบบนี้ ท่อตัวเจ้าจับนั้นมันจักนิ้ว หย่อนแล้วนะคะพี่น้องหย่อนแล้วหย่อนแล้วหย่อนแล้ว หย่อนลึกประมาณกี่เม็ดน้อนี่ เจเจเนเจเจ รัดคอรัดคอ มัดไว้นะคะ มัดถ่วงไว้กลัวเพิ่นอีหลุดนะคะพี่น้องหลุดแล้วมันจะขึ้นยากนะคะพี่น้อง มาประกอบท่อ ท่อตัวนี้มันจากนิ้ว
2 นิ้ว
2 นิ้ว ดูวิธีทำง่ายๆนะคะพี่น้อง ตัวล็อกทำคนเดียวก็ได้ค่ะพี่น้องเรามีตัวล็อก ไว้หมุน นี่ ท่อ2 นิ้ว